นั่นนั่นเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เร็วเฮ้ย เฮ้ย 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 ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้เสาร์วันอังคารที่ 23 กันยายน 2567 มายามรอบครับ ยามรอบ หาลุ้นน้ำกันว่า จะได้แต้มที่สวยแต้มงามๆบ่ มาสายครับเมื่อนี้มาสายๆแต่ว่าคิดว่าได้ตัวแน่นอนนะ ว่าหมายเด็ด เจอหมายเด็ด นี่ครับหลังแรก หลังแรกครับ มีแต้มบ่นั่นนี่ แต่มีป่าอยู่บ่ คือทรงเงียบๆทรงเงียบๆอ๋อนี่เนาะเอารุ่นครับ โอ้ย หอยเชอรี่ บ่มีปลานี่ หอยเชอรี่ มีแต่หอยเชอรี่แต่เมื่อวานนี่ โอ้ หลังแรกผ่านพ้นไปครับ หลังแรกแต้มแรก หอย ถือว่าแหกมานแล้ว เป็นรุ่นหลังสองครับ โอ้หมานป่าอยู่บ่
บ่ได้
หลังที่สองเหมือนกัน นะครับ หมายเด็ด กับถังใบเริ่มหมานประมาณกับหลังสองนี่แหละวะ มารุ่นครับรุ่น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  คือบ่คือก็อย่าว่ากันเด้อ เบิ่งกันนะ โอ้ น้ำใสๆแบบนี้บ่คือแล้วครับเนี่ย ไปไงบ่เนาะป่าเนาะ ฝนตกดูบ่บ่ลงหรอบ่เศร้าลงหรอบ่เอารุ่นครับ โอ้ โอ้ย เฮ้ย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  หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มแต่ว่ามันจอยว่ะ สงสัยป่าสิเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกใหม่เนาะ มีหนึ่งแต้มเอ้า ถือว่า พอได้คลิปครับ มีหนึ่งแต้มมันๆครับมันๆ หลังที่สาม หลังที่สามว่าจะมันบ่มัน นี่ครับหลังที่สาม คือบ่คือละหลังนี่ หลังที่สามมันอยู่บ่ โอ้ เอ้ยสวยๆครับสวยๆ เอ้ยถือว่าแต้มใหญ่ครับนี่ ถือว่าแต้มใหญ่ครับ นี่ ถือว่าแต้มใหญ่ครับ สวยๆแล้วครับปลาช่อน เฮ้ย แต้มใหญ่ครับแต้มใหญ่ ก็ถือว่าแต้มงามเด้อครับมื้อนี้เด้อ ถือว่าแต้มงามครับ ครับ สวยๆงามๆมาบักลามา โอ้โห เอา สวยๆครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สอง แต่ว่าป่าอยากพร้อมนิดนึง ตัวนี้โอกาสปล่อยสูงตัวนี้ ปลาน่าจะปลาเลี้ยงลูกไม่คือ โอ้ โอเค ไปลุ้นกันต่อครับนั่นครับหลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็หมายเด็ดครับใต้สะพาน ของหลังบ้านครับ ไป ลุ้นต่อครับ หมายใต้สะพาน คลองมาจากตรงนั้นครับ พื้นที่ส่วนตัวเอาลุ้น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  คือบ่คือเนาะรอบนี้เนาะ จะหมานหรือไม่หมาน มัดดีเกินไปบ่เนี่ย ขอให้ได้ตัวใหญ่เด้อหลังนี้เด้อ ขอให้ได้แต้มใหญ่ๆครับ ขอให้มันหมานเอารุ่นรุ่นรุ่นครับรุ่นคือบ่ โอ้บ่ถือกไว้มือนี่ มือนี้บ่ถือกครับ ไม่มีตัวไม่มีตัว เอาไว้นี่ละ ไว้รอบไม่วะ มารุ่นสองหลังนี่ครับหมานบ่หมานคือบ่คือสองหลังนี่ ชึบ แต่มีแต้มอยู่บ่ เดี๋ยวเงียบๆแบบนี้ไม่น่าจะมีตัวนะแบบนี้ ลุ้นครับ ลุ้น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  โอ้ย ปลาหมอครับ ปลาหมอ ปลาหมอหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งหลังนี้ก่อน เบิ่งกันหลังนี่คืออยู่บ่ โอ้ย บ่มีปลาว่ะ บ่หมาน บ่หมานหลังนี่ โอ้ ไม่หมานเลย เป็นจั่งใดวะ ดักมาหลายหลังแล้ว ได้แค่สองแต้ม ได้แค่สองแต้ม เอาไปลุ้นต่อไปครับ เหลืออีกสามหลัง ดักหลายหลัง ยามบ่เบิด หลายแท้ รอบ เรื่อยๆครับ เหลืออีกสามหลัง ผมว่ามีลุ้นนะ เป็นหยังคือว่ามีลุ้น คือเชือกมันตึงครับ เชือกตึง ปลาอาจจะดิ้นก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันเป็นหย่อนๆนะ เป็นหย่อนๆนะ ผมว่าเมื่อวานนี่ นี่ เป็นเชือกหย่อนๆ แต่ว่ามันตึง แสดงว่าปลาดิ้นแท้ผมว่า เอาลุ้นครับ ลุ้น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  มีแต้มบ่มีแต้ม เบิ่งดู มันหมานนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้มันหมานเด้อ เฮ้ย ขยับตัวครับ ขยับตัว อุ้ย ต้องแต้มใหญ่แน่เลยแบบนี้ นั่นนั่นนั่น เฮ้ย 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 โอ้โห เร็ว อุ้ย เฮ้ย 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 แต้มใหญ่ ผมว่าแต้มใหญ่แน่นอนเลย เฮ้ย ลุ้นครับ ลุ้น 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 ปลานิล ปลาช่อน หรือปลาดุกครับ เอา โอ้โห โอ้ เฮ้ย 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 ปลายังบ่กินเลยวะ ปลายังบ่กินเลยวะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ แต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ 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 เอ้ย สวยๆ สวยๆ สรุปผลงานของวันอังคารที่ 23 กันยายน 2567 ได้สามแต้มครับ ปลาช่อนสอง ปลานิลหนึ่ง เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย